สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับคุณครูนางอีกแล้วนะคะ ในช่วงบ่ายนะคะ เด็กๆง่วงนอนกันไหมคะลูก อ้าววันนี้คุณครูนางมีเกมมาให้เด็กๆฝึกเล่นกันด้วยนะคะ แต่ก่อนที่เราจะมาเล่นเกมกันนะคะ คุณครูนางจะพาเด็กๆทำกิจกรรม บี บี แอล เป็นการฝึกสมาธิก่อนค่ะอ่ะ ให้เด็กๆใช้มือข้างไหนก็ได้นะคะแบมือ อีกมือนึงกำมือค่ะ แล้วเราจะแตะสลับกันแบบนี้นะคะ อ่า แตะสลับแบบนี้นะคะ ข้างบน ข้างล่างแบบนี้นะคะ อ่า แล้วเราจะร้องเพลงอึ่งอ่างประกอบไปด้วยนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว ชูมือขึ้นมาค่ะ ชูมือเหมือนครูนางเลย อ่ะ ไปร้องเพลงอึ่งอ่างพร้อมกันเลยค่ะ อึ่งอ่างมานั่งข้างโอ่งมานั่งข้างโอ่งคอยจับกินมด เด็กเอ๋ยเจ้าอย่าพูดปด เด็กเอ๋ยเจ้าอย่าพูดปด จะเป็นเหมือนมดเป็นเหยื่ออึ่งอ่าง อึ่งอ่างมานั่งข้างโอ่งมานั่งข้างโอ่งคอยจับกินมด เด็กเอ๋ยเจ้าอย่าพูดปด เด็กเอ๋ยเจ้าอย่าพูดปด จะเป็นเหมือนมดเป็นเหยื่ออึ่งอ่าง เป็นอย่างไรบ้างคะ เด็กๆทำตามคุณครูนางทันไหมคะ อ่า เดี๋ยวเราฝึกฝนกันบ่อยๆนะคะ เด็กๆก็จะทำตามคุณครูนางทันนะคะ อ่ะ ต่อไปจะเป็นการเล่นเกมการศึกษาค่ะ เกมการศึกษาของคุณครูนางนะคะ มีชื่อเกมว่าเกมจับผิดรูปภาพนะคะ ให้เด็กๆสังเกตที่รูปภาพเลยค่ะ คุณครูนางจะมีภาพ A แล้วก็ภาพ B เด็กๆเห็นไหมคะว่าถ้ามองรวมๆเนี่ยเหมือนกันไหมคะลูก อ่า เหมือนกันนะคะ แต่จะมีจุดที่แตกต่างกันอยู่ ห้าจุดนะคะ เด็กๆพร้อม หรือยังคะ อ่า ถ้าพร้อมแล้วไปหากันเลยค่ะ จุดที่หนึ่งอยู่ตรงไหนนะ ติ๊กตอก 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 อ่า อยู่ตรงลูกบอลใช่ไหมคะ เด็กๆสังเกตดูนะคะว่าภาพ A ลายลูกบอลเนี่ยเขาจะมีสีดำสีขาวครบเลยนะคะ ส่วนภาพ B ครบไหมคะ ไม่ครบนะคะ อ่า ต่อไปไปหาภาพที่สองเลยค่ะ ติ๊กตอก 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 อยู่ตรงไหนนะ อ่า อยู่ตรงประตูใช่ไหมคะ เด็กๆดูที่ภาพ A ค่ะ ภาพ A ที่ตรงประตูเขามีกระจกไหมคะลูก ไม่มี แต่ภาพ B มีนะคะ เพราะฉะนั้นมันไม่เหมือนกันนะคะ มันแตกต่างกัน ต่อไปค่ะ ภาพที่สามนะคะ อยู่ตรงไหนนะ ติ๊กตอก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 อยู่ตรงของเล่นใช่ไหมคะจะเป็นรูปเรือใช่ไหมคะภาพ A เนี่ยจะเป็นรถส่วนภาพ B จะเป็นรูปเรือนะคะต่อไปจุดที่สี่ค่ะ ติ๊กตอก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  จุดที่สี่อยู่ตรงไหนนะตรงตุ๊กอะไรคะ ตุ๊กตานะคะเด็กๆดูเลยค่ะภาพ A เนี่ยตุ๊กตาเขาจะมีขาใช่ไหมคะส่วนภาพ B ไม่มีขานะคะเพราะฉะนั้นแตกต่างกันนะคะต่อไปค่ะภาพที่ห้าจุดสุดท้ายแล้วค่ะติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกอยู่ตรงไหนนะ อ่าอยู่ตรง เด็กผู้ชายที่ถือไม้ขนไก่ใช่ไหมคะแต่ภาพ A เด็กจะถือไม้กวาดภาพ B จะถือไม้ขนไก่เด็กๆคนไหนที่หาเจอตามคุณครูนางถูกต้องยกมือค่ะ โอเคปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆอ่าเมื่อเราเล่นเกมเสร็จแล้วเราก็ต้องทบทวนใบงานหรือทำการบ้านนะคะเราไปดูการบ้านกันเลยค่ะ อ่ะการบ้านวันนี้นะคะคุณครูนางมีการบ้านให้ให้เด็กๆสองแผ่นนะคะอยู่ในชุดบันทึกร่องรอยการเรียนรู้หน้าที่ สิบสอง และ สิบสาม นะคะให้เด็กๆฝึกเขียนฝึกทบทวนบ่อยๆนะคะเมื่อเด็กๆทำเสร็จแล้วให้เด็กๆถ่ายรูปส่งการบ้านมาที่ไลน์ส่วนตัวคุณครูเลยค่ะสำหรับวันนี้คุณครูนางก็มีเกมการศึกษาดีๆมาให้เด็กๆเล่นเพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ